สิมีอยู่สามห้องนอนนะครับ แต่ละห้องก็สิมีความ กว้างนะครับสามเมตรนะครับ ความยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับ มีพื้นที่ใส่สอยแต่ละแต่ละห้องนี่ครับก็สิมีพื้นที่ใส่สอยอยู่เก้าตารางเมตรนะครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมแทนวังให้นะครับ อยู่ในช่องสาวอินดีวิถีบ้านหน้านะครับมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิงบ้าน ทรงโมเดิร์นนะครับ เดี๋ยวไปเบิงกันเลยครับผมบ้านหลังนี้ก็สิเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับหลังคาสามขยักนะครับ หรือว่าสาม step นะครับ สิมีเสาอยู่ทั้งเบิดนะครับสิบห้าต้นนะครับต่อมุกออกมาด้านหน้าสิเป็นเสาสามต้นนะครับ เสาด้านหน้านะครับก็สิมีความสูงอยู่ สามเมตรแปดสิบนะครับ ส่วนเสาโตบ้านนะครับก็สิมีความสูงอยู่สี่เมตรนะครับ นะครับสี่เมตรทั้งทั้งตัวหลังแล้วนะครับบันเพิ่นก็จะต่อนะครับต่อต่อดังขึ้นไปนะครับ ตัวตัวดังที่เพิ่นต่อขันต่อขึ้นนะครับ เพิ่นก็สิเป็นสอง step นะครับ เพราะว่าหลังคามันเป็นสาม สามขยักนะครับสาม step นะครับ ตรงตรงดัง step แรกนะครับเพิ่นสิต่อขึ้นสองเมตรนะครับ บันหลังคา step ที่สองนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเพิ่นสิต่อดังขึ้นเมตรหนึ่งนะครับ อ่าส่วนอกไก่นะครับอกไก่ข้างบนเพิ่นก็สิใส่ไม้ฝาเชื้อรานะครับไม้เป็นไม้อ่า เป็นเป็นเป็นตัวอกไก่นะครับ เป็นเชิงชายนะครับ เชิงชายก็สิเป็นอ่า ไม้ฝาเชื้อราคือกันนะครับไม้แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับครับผมเดี๋ยวส่วนแรกนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งโครงหลังคากันเลยครับ โครงหลังคานะครับบ้านหลังนี้เพิ่นก็สิใส่เหล็กอ่าเหล็กกัลวาไนซ์นะครับทั้งทั้งเบิดเลยนะครับ อ่าตัวข้อสองนะครับสิเป็นเหล็กอ่าสี่คูณสองครับผมสี่คูณสองนะครับอ่าเหล็กอ่า เหล็กสญัวนะครับ หรือว่าจันทันนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าจันทันนะครับ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าสญัวนะครับก็สิเป็นเหล็ก อ่าสองคูณสามนะครับ ส่วนแปนะครับ แปก็สิเป็นเหล็กอ่านิ้วคูณสองครับผม นะครับ ขนาดกับปานกลางนะครับอ่าความแข็งแรงทนทานปานกลางนะครับ ส่วนหลังคานะครับก็สิเป็นหลังคา แผ่นเมทัลชีตนะครับ แผ่นมุง หลังคาเมทัลชีตนะครับ หรือว่าสันไทยบ้านเฮานะครับ เป็น เป็นสีฝ้านะครับนะครับ ตรงตรงขอบขอบขอบสันไทยก็สิเป็นสีฝ้านะครับ ขนาดก็สิอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ความหนาของแผ่นมุงนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็สิเป็น เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่องตัวบ้านกันเลยนะครับ ตัวบ้านนะครับ ความ ความความกว้างนะครับ จาก เอิ้นว่ามุกที่มุ่งออกมาด้านหน้าถึงตัวบ้านนะครับสิมีความยาวอยู่สี่เมตรนะครับสิมีความยาวอยู่สี่เมตรนะครับ เพิ่นก็สิยกพื้นขึ้นสูงยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับ ข้างบนนะครับเพิ่นก็สิติดฝานะครับฝาแผ่นเรียบนะครับ แบบนี้นะครับเนาะ ฝาแผ่นเรียบแบบนี้แล้วก็สิมีการติดไฟนะครับ เป็นไฟแบบดาวไหลนะครับ คือว่าเป็นไฟหลุมนะครับ ดาวไหลนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งที่ตัวบ้านกันเลยนะครับ ทางเขาบ้านนะครับ ที่เฮาเห็นอยู่นี่ก็สิเป็นเฮาสิเห็นประตูบานเลื่อนนะครับเพิ่นติดประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นบานเลื่อนนะครับ บานกระจกนะครับ ขอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ความสูงของประตูบานนี่ก็สิอยู่ที่สองเมตรนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมา สิเป็นหน้าต่างนะครับนะครับหน้าต่างก็สิเป็นบานเลื่อนนะครับหน้าต่างบานสำเร็จนะครับอ่าขอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับมีความอ่ากว้างอยู่เมตรสิบนะครับความยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวตัวบ้านนะครับที่นี่เฮามาเบิ่งตัวบ้านอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า ระหว่างพื้นพื้นด้านล่างของมุกที่ต่อออกมานะครับกับตัวบ้านเพิ่นก็สิยกขึ้นอีกสิบห้าเซนนะครับตรงนี้ครับยกพื้นขึ้นอีกสิบห้าเซนนะครับเป็นกะเพิ่นก็สิปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องอ่าขนาดนะครับ ขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับเนาะส่วนด้านหน้าเพิ่นก็สิเป็นกระเบื้องอ่าขนาดสี่สิบนะครับคูณสี่สิบนะครับเป็นคนละสีกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในกันเลยครับนี่ก็สิมีอยู่สามห้องนอนนะครับ สิมีอยู่สามห้องนอนนะครับแต่ละห้องก็สิมีความ กว้างนะครับสามเมตรนะครับความยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับมีพื้นที่ใส่สอยแต่ละแต่ละห้องนี่ครับก็สิมีพื้นที่ใส่สอยอยู่เก้าตารางเมตรนะครับส่วนบานประตูเข้าห้องนะครับบานประตูเข้าห้องแต่ละห้องเพิ่นก็สิเป็น วงกบวงกบใหม่นะครับเป็นวงกบใหม่นะครับวงกบใหม่แล้วก็ประตูประตูใหม่นะครับเป็นประตูแบบแบบไม้อัดนะครับมีความกว้างอยู่ เก้าสิบ เก้าสิบนะครับเก้าเก้าสิบสองนี่แหละครับประตูนะครับความสูงอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับเนาะ นี่แหละครับคือคือประตูของเขาบ้านเพิ่นนะครับส่วนข้างบนนะครับมาเบิ่งข้างบนเลยกันเลยครับข้างบนนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นฝ้าอ่าแผ่นเรียบนะครับแต่ว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเป็นฝ้าหลุมนะครับเพิ่นว่าฝ้าหลุมนะครับเป็น เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสองระดับก็คือนะครับระดับ ระดับแรกก็สิเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าไปนะครับข้างบนก็สิเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ ความกว้างทั้งในห้องตรงนี้นะครับมีพื้นที่ใส่สอยอยู่ อยู่ที่สามห้องนะครับเก้าสิบแปดตารางเมตรนะครับ ก็คือสามห้องนะครับมีพื้นที่ใส่สอยอยู่สิบแปดตารางเมตรนะครับเดี๋ยวยามตอนนี้เพิ่นกำลังตกแต่งทาสีแล้วนะครับใหม่ๆเลยนะครับ อ่าเพิ่นก็สิใส่หน้าต่างบานสำเร็จนะครับบานสำเร็จนะครับขนาดก็สิซ้ำกันกับกับทางเขามาหน้าบ้านนะครับก็คือว่ามีความอ่ากว้างอยู่กว้างอยู่เมตรสิบนะครับความยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบนะครับเนาะ เพิ่นก็สิติดอ่าเขาเอิ้นว่า อัน อ่าเขาเอิ้นว่าช่องนะครับช่องรับแสงนะครับเป็นเป็นกระจกนะครับช่องรับแสงอยู่อยู่หกหกตัวนะครับ ข้างบนนะครับข้างบนก็สิติดฝ้านะครับข้างบนก็สิเป็นฝ้าแผ่นเรียบนะครับมีไฟมีอ่าไฟไฟ ไฟดาวไหลอยู่หลอดหนึ่งนะครับเพิ่นใส่หลอดหนึ่งนะครับเพราะว่าห้องนอนเพิ่นบ่ต้องการแสงหลายนะครับ เพราะว่าเป็นห้องนอนนะครับ ครับผม ถ้าพี่น้องนะครับ อยากสิประหยัดนะครับประหยัดงบในการสร้างบ้านนะครับ แนะนำเลยครับว่า ต้องเฮ็ดแบบประมาณบ้านหลังนี้นะครับเพราะว่าวัสดุเพิ่นก็สิใช้ขนาดกลางๆนะครับบ้านหลังนี้นะครับที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับที่เห็นสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ ติดฝ้าแล้วนะครับ ติดฝ้าด้านหน้าแล้วนะครับแต่ว่า ทั้งเทิงเพิ่นบ่ทันติดฝ้ารอบนอกนะครับเท่าที่เห็นอยู่นี่สวยๆขนาดนี้นะครับ งบประมาณใส่อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับเฉพาะค่าวัสดุนะครับ สามแสน บาทนะครับ เพราะเป็นหยังคือว่าค่าวัสดุ สามแสน แล้วก็บ่รวมค่าสร้างนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นคนสร้างเองนะครับผมเลยเลยบ่มีค่าสร้างนะครับ เพิ่นบ่รับสร้างบ้านนะครับเพิ่นเฮ็ดแต่บ้านเจ้าของนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับที่ให้โอกาสนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอินดี้วิถีบ้านนาและก็ตัวผมแทนที่ว่างให้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม